สวัสดีครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงมีความห่วงใย พระราชทานความช่วยเหลือ และทรงบรรเทาทุกข์ให้กับประสบนิกรของพระองค์อยู่เสมอครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีตำแหน่งเป็นองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนะคะอย่างที่เราทราบดีท่านมีโครงการในพระราชดำรินับพันโครงการนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวเนื่องกับน้ำป่าสุขภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขต่างๆนะคะเกี่ยวเนื่องหมดเลยนั้นน่ะยุวกาชาดเป็นหน่วยงานหนึ่งของสภากาชาดไทย สภากาชาดไทยนั้นมีภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนนะคะผู้เดือดร้อนฉะนั้นยุวกาชาดในฐานะที่เป็นหน่วยงานหนึ่งของสภากาชาดไทยเราจึงน้อมนำพระราชดำริอันนี้มาใช้นะคะเช่นการปลูกจิตอาสาให้กับยุวกาชาดให้กับเยาวชนที่สมัครมาเป็นอาสายุวกาชาดเด็กจะรู้จักการให้การช่วยเหลือการแบ่งปันนะคะการบำเพ็ญประโยชน์ในรูปแบบต่างๆนะคะขณะเดียวกันเราก็ต้องการให้เด็กเนี่ยมีความรู้ติดตัวนะคะที่จะเอาความรู้อันนี้ไปช่วยเหลือชุมชนสังคม ซึ่งสามารถเป็นวิชาชีวิตที่ติดตัวเขาได้สามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะได้แก่การปฐมพยาบาลการดูแลผู้สูงอายุการเตรียมพร้อมรับภัยพิบัตินะคะแล้วก็เกี่ยวกับสารเสพติดหรือการบำเพ็ญประโยชน์ในรูปแบบต่างๆซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่สนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าทั้งสิ้นนะคะยุวกาชาดนั้นเราพัฒนามาจากกิจกรรมยุวกาชาดเมื่อเริ่มแรกก่อตั้งเมื่อ 2465 นั้นเริ่มจากกิจกรรมนะคะ ต่อมาเราพัฒนามาเป็นองค์ความรู้เรามีทั้งพลวัตและนวัตกรรมนะคะเราบูรณาการกิจกรรมเข้ากับองค์ความรู้นะคะพัฒนามาเป็นวิชาชีวิตฉะนั้นยุวกาชาดทุกคนใครที่มาเป็นยุวกาชาดแล้วเขาจะมีวิชาชีวิตติดตัวที่สามารถจะนำไปใช้ได้กับครอบครัวของตัวเองสังคมชุมชนนะคะ ยุคปัจจุบันภัยพิบัติเกิด อุบัติเหตุเกิดนะคะถ้าหากยุวกาชาดสามารถที่จะช่วยเหลือ ด้วยการ ปฐมพยาบาลได้หรือเมื่อเกิดภัยพิบัติของประเทศชาติเรารู้จักวิธีที่ป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นก่อนหลัง หรือขณะเกิดนะคะฉะนั้นยุวกาชาดตอนนี้เราพยายามที่จะสร้างเครือข่ายให้เกิดขึ้นทั่วประเทศ เราใช้คำว่ายุวกาชาด1อำเภอ1ชมรมอาสายุวกาชาดในขณะนี้เราสร้างเกือบ 100% แล้วในปี 57 เราคาดหวังว่าจะสำเร็จ 100% ถ้าหากเรามี 1 อำเภอ 1 ชมรมครบในปี 57 นี้นะคะย่อมหมายถึงเยาวชนที่กระจายอยู่ทั่วประเทศทุกอำเภอจะมีความรู้ในลักษณะวิชาชีวิตที่จะไปช่วยเหลือประชาชนได้ทั่วประเทศนะคะนี่คือยุวกาชาดยุคปัจจุบันค่ะ
คนไทยโชคดีที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กลับมาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีด้วยกันได้ใหม่ในรายการฟ้าห่มดินสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ